สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราก็จะมาทำแพนเค้กแบบง่ายๆกันนะคะ แพนเค้กตัวนี้เวลาเราทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ตัวแป้งเนี่ยก็ยังนุ่มแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็จะผสมนะคะ นม 125 กรัมค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ โดยที่ไข่วันนี้เราจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทรายค่ะ 70 กรัม เกลือนะคะเศษ1/8ช้อนชา แล้วก็จะเป็นน้ำมันนะคะ หรือว่าจะเป็นเนยสดละลายก็ได้ค่ะ อีก 30 กรัมนะคะ ผสมให้ตัวส่วนผสมเนี่ยพอเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวแป้งอเนกประสงค์ค่ะ 125 กรัม ผงฟูนะคะ อีก 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็จะเป็นวานิลานะคะ ประมาณสักเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ให้มีกลิ่นสักเล็กน้อยนะคะ ผสมให้ตัวแป้งกับตัวของเหลวเนี่ยเนียนเข้ากันดีนะคะ อันนี้เราใช้เวลาไม่นานนะคะ ผสมแป๊บเดียว ผสมจนกระทั่งตัวเนื้อแป้งเนี่ยเนียนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นเม็ดแป้ง ถ้าเราใช้ตัวตะกร้อ ในการตีผสมนะคะ จะทำให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันเร็วแล้วก็ง่ายนะคะ หลังจากนั้นก็จะพักแป้งสักประมาณ 15 นาทีค่ะ พอเราพักแป้งครบ 15 นาทีนะคะ เราก็จะนำแป้งมาทอดค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นกระทะนอนสติ๊กนะคะ ซึ่งง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ติดกระทะค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่มีกระทะนอนสติ๊ก สามารถใช้กระทะธรรมดาได้นะคะ โดยที่เราก็จะทาน้ำมันบางๆ หรือว่าเนยบางๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยติดกระทะนะคะ พอเราหยอดตัวแป้งลงไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตว่า ตัวแป้งของเราเนี่ยจะเริ่มมีฟองอากาศผุดขึ้นมาเล็กๆเรื่อยๆนะคะ พอตัวฟองอากาศเนี่ยผุดขึ้นมาเต็มแผ่นนะคะ เราก็กลับด้าน ตัวแพนเค้กของเราได้เลยค่ะ ตัวแพนเค้กที่ได้นะคะ สีก็จะสวยกำลังดีค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อนไปทางกลางนิดนึง อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่า ไม่ทันที่ตัวขนมเราจะสุกเนี่ยค่ะ ด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะไหม้ซะก่อนนะคะ ให้เราใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะไม่ว่าเราจะทอดแพนเค้กนะคะ ชิ้นใหญ่หรือว่าชิ้นเล็กก็ใช้เทคนิคแล้วก็วิธีการสังเกตตัวแพนเค้กแบบเดียวกันเลยค่ะ พอเราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมา พักไว้ให้เย็น อันนี้เราสามารถไปใส่ไส้ช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ถั่วแดงก็ได้นะคะ เป็นแบบโดรายากิก็ได้ค่ะ ตัวแพนเค้กอันนี้นะคะ พอเวลาเย็นแล้วเนี่ย ขนมเนี่ยก็ยังนิ่มแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะและเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วก็อีกช่องทางนึงนะคะ ก็คือ Facebook Mileyhomemade ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ